เด,ด,ดี๋ยว e ตกเฮ้ยเดี๋ยวตกลูกไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อ,ยอ,องเพลงเร็วร้องเพลงให้พี่เบิร์ดียัง Happy birthday, ้เจ๊จ้ะจ้าจ a าฮับบี้ y บอร์ h จ๊จ้าจ้า h ั p y ี้เบ h ร์เจจามีโอ้โหร้ <c oughs> องเพลงให้มันถูกตรงๆทีเอาใหม่อย่าแกล้ง เ a p p y ่ i r t h d a y TO YOU ่เูล่ด t เีบาพู่ด้วย p ี่จอืมเอาอีกแล้วเ่าอีกแล้ว o n ้วันมอ เก่งมากเพราะ